พวกเราควรไปบุฟเฟ่ต์มากกว่านะ
<laughs> ถึงกับต้องมาโพสต์บ่นลงใน IG Story เลยนะคะสำหรับสาวสวยขนมจีน กุลมาศที่ไปดินเนอร์สุดหรูกับคุณสามี แต่ต้องเจอเรื่องราวสุดเซ็งกับปริมาณอาหารของร้านที่ไปทานเนี่ยมีจำนวนบอกว่าหาแทบไม่เจอค่ะ โดยเธอได้โพสต์ IG Story เป็นภาพอาหารพร้อมกับข้อความว่าเล่นเกมหาเนื้อกันเจอไหมคะ แล้วก็ตามมาด้วยโพสต์ที่บอกว่าหนึ่งในเนื้อของจานที่คาดว่าเป็น main course เห็นไหมคะข่มใจไม่จบมาม่าที่บ้านเพราะเสียดายตังค์และโพสต์สุดท้ายบอกว่าอันนี้ขอรีวิวจริงๆเพราะไปเองจ่ายเองพี่เคนไม่ทานนกพิราบ2จาน จานแรกเขาก็เปลี่ยนเป็นผักกระหล่ำอะไรสักอย่าง อีกจานเป็นหมู3ชั้นค่ะ คือก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งรายงานข่าวคนบันเทิงที่เจอปัญหากับเรื่องร้านอาหาร อย่างกวาง วรรณปิยะ ที่ออกมาเล่าว่าเธอไปร้านอาหารที่ดูไบ เธอถ่ายรูปไม่ถึง3นาที ก็มีพนักงานมาไล่เธอเนี่ยนะคะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเชฟคนดังอะเนอะ ใครๆก็อยากถ่ายรูปอะแล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยทำไมคนอื่นไม่โดนไล่ เพราะเธอก็สั่งมื้อใหญ่นะ แล้วก็เจอความผิดพลาดของขนาดอาหารที่สั่ง เธอก็ไม่ได้เอาเรื่องร้าน และถ้าหากย้อนกลับไปนะคะ เราก็จะได้เห็นข่าวของคนดังที่มีประเด็นกับร้านอาหารกันอยู่เป็นระยะ อย่างนักร้องรุ่นเก่าติ๊ก ชีโร่ออกมาฉะร้านอาหารดัง ปล่อยให้เจ้าตัวรอนานเกือบ3ชั่วโมง แต่สุดท้ายเคลียร์กันลงตัว โดยพี่ติ๊กออกมาเผยภายหลังว่า บอย ปกรณ์เจ้าของร้านได้โทรมาเคลียร์และขอโทษด้วยตัวเอง ปัญหาจะเกิดจากการที่ทางร้านเปลี่ยนระบบการรับออเดอร์ใหม่ พนักงานยังไม่ชำนาญ พี่ติ๊กก็ไม่ได้ติดใจ ทั้งยังบอกว่าจะกลับไปทานที่ร้านอีกแน่นอน ต่อกันด้วยคดีของดิวอริสรานะคะ จำได้ไหมสักระยะหนึ่งแล้วว่ามีสาวคนหนึ่งออกมาแฉค่ะ
อืม
ว่าแฟนของเธอเนี่ยนะ ตอนนั้นยังไม่ได้ขอแต่งงานกันไง บอกว่าเนี่ยแฟนของเธอเบี้ยวค่าอาหาร ดิวก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องราวของเซบาสเตียนแฟนหนุ่มของเธอจริงๆ ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเธอยังไม่ได้คบกันกับเขา ซึ่งคนที่ออกมาแฉเนี่ยมีพฤติกรรมชอบส่งข้อความมาหาแฟนของดิวขอเงินของาน จนเขาไม่อยากตอบ สุดท้ายก็ส่งบิลมาว่ายังไม่ได้จ่ายค่าอาหาร ซึ่งแฟนดิวเองก็จำไม่ได้เพราะเป็นเรื่องที่ผ่านมา5ปีแล้วไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่สุดท้ายดิวก็ยอมโอนเงินจำนวนนั้นไปให้โดยที่ไม่สนใจเรื่องราวว่าจริงหรือไม่ แต่ก็แค่อยากจบปัญหาเพราะตอนนั้นเธอเพิ่งถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานอยากใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับคนอื่นเขาบ้าง มากันที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ช่วงหนึ่ง แจ็ก แปปโฮ เจอดราม่าขึ้นเหยียบโต๊ะอาหารในร้านอาหารญี่ปุ่น ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองว่าในคลิปเนี่ยเป็นการตัดต่อเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่เหตุการณ์ทั้งหมด มีคนบอกให้เจ้าตัวขึ้นไปบนโต๊ะ เจ้าตัวปฏิเสธแล้ว แต่คนก็ยังบอกให้ทำ ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่ตนเท่านั้นที่ทำแบบนี้ และสุดท้ายกับยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เพิ่งเปิดร้านหมูกระทะได้เพียงไม่กี่วัน ก็มีดราม่าเรื่องของรสชาติอาหารและปริมาณที่ให้น้อยมาก ซึ่งทางเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาชี้แจงว่าขอน้อมรับคำติชมแล้วก็จะรีบปรับปรุงแก้ไขค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ